ฝันร้ายที่เป็นจริง แป้ง เป็นหญิงสาวที่มักฝันร้ายซ้ำๆทุกคืน เธอฝันว่าตัวเองติดอยู่ในบ้านเก่าโทรม ผนังเต็มไปด้วยรอยเล็บขูด และมีเสียงฝีเท้าตามหลังอยู่เสมอ ในฝัน เธอจะวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูถูกล็อก เธอหันกลับไปเจอเงาดำตัวสูงใหญ่ ดวงตาขาวโพลน และรอยยิ้มแสยะ มันจะค่อยๆ เดินเข้ามา ก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นทุกครั้ง คืนหนึ่ง ฝันกลับเปลี่ยนไป เธอไม่ได้ตื่น แต่ฝันต่อเนื่องเหมือนถูกดูดเข้าไปในบ้านนั้นจริง ๆ ครั้งนี้ เธอลองกรีดแขนตัวเองในฝัน และเมื่อสะดุ้งตื่นขึ้น เธอก็พบรอยขีดข่วนที่แขนจริง ๆ หัวใจเธอเต้นแรง และเริ่มหวาดกลัวว่า ฝันนี้อาจไม่ใช่แค่ภาพในหัว เธอไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง แต่เพื่อนกลับแซวว่า “งั้นคืนนี้ ลองถามมันสิ ว่ามันต้องการอะไร” คืนนั้น ในฝัน แป้งจึงถามเงาดำนั้นว่า “แกเป็นใคร” มันตอบด้วยเสียงแหบต่ำ “ข้าไม่ได้ฝัน ข้าอยู่ในบ้านนี้จริงๆ และเจ้าก็อยู่ที่นี่แล้ว” ทันใดนั้น เธอรู้สึกว่าตัวเองขยับไม่ได้ ร่างถูกดึงไปที่มุมมืด เงาดำเอื้อมมือมาบีบคอเธอ เธอพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา รุ่งเช้า เพื่อนสนิทพยายามโทรหาเธอแต่ไม่รับสาย เมื่อบุกไปถึงห้อง กลับพบว่าประตูห้องถูกล็อกจากข้างใน เมื่อเจ้าหน้าที่งัดเข้าไป ห้องนั้นว่างเปล่า มีเพียงเตียงที่มีรอยขีดข่วนลึกบนผ้าปู และกลิ่นเย็นชื้นเหมือนในฝัน บนผนัง มีประโยคเขียนด้วยเลือดว่า ตื่นไม่ได้อีกแล้ว ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ